มาตอนนี้
อ่า
เราอยู่กับยูทูบเบอร์เนาะสายเฮ็ดเพลงเฮ็ด เอ็ม วี สิมาถามว่าเป็นหยังคือมาเฮ็ด YouTube เป็นหยังสาเหตุ
อ่ามา YouTube แม่นบ่หลักๆก็แม่นอ่าเพลงมาเฮ็ดเพลงอ่าโปรดิวเซอร์เพลงเฮ็ดเพลงแต่งเพลงแล้วก็เออมักฮ้องไปซั่นน่ะมาเฮ็ดคลิปก็แม่นเฮ็ดคลิปทั่วไปเฮ็ด
YouTube เออ
เอ็ม วี ประมาณนั้น
มักเฮ็ดคลิปเฮ็ด เอ็มวี
อ่า
เนาะเออ
อ่า
เป็นหยังลาวแบบเขาคือนิยมเฮ็ด YouTube
มันนิยมบ่มันขึ้นกับแบบว่าว่าความมักหลายกว่าแบบว่าความมักเฮ็ดหลายกว่าแบบว่าเออ
อืม ความมักเออความมักเฮ็ด
มันนับมื้อมันเริ่มมีคนเข้าถึงง่ายแล้วก็ยูทูบเบอร์มันก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ว่ามันเฮ็ดมันอ่าสร้างรายได้
เออ ได้หลายเนาะได้ดีเออ
แม่นๆแม่น คันเฮ็ดได้คันเฮ็ดดังแล้วก็มันอาจจะเลี้ยงชีพเราได้เลยนะคือเราเห็นมันมันมันจะมีหลายคนที่ว่าเขาเฮ็ดได้
อืม เออแม่นแหละคนลาวเดี๋ยวนี้ก็เขาก็
แม่น
หันมาเฮ็ด YouTube หลายนะ
อ่า
คือเฮาเนาะเฮ็ด
เออ
<laughs> ลงคลิปเรื่อยๆแบบนั่นแหละอืม
แบบว่าปอกกระแปกไปเพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของเราเด้แม่น
เออ จุดเริ่มต้นอืม
แบบบ้าๆบอๆไปแน่นะประมาณนั้นส่วนหลายส่วนหลายคนทำมันจะเริ่มจากเฮ็ดแบบบ้าๆบอๆเอาตามตรงนะแบบคือกันหมดบ้าๆบอๆหมด
เออ เออ เออเออนั่นแหละ
แล้วคนอื่นจะเห็นเราแบบว่าเออมันแปลกอะนะ
อืมต้องแบบมีเอกลักษณ์เนาะอืม
อ่าแม่นแม่นแม่น แต่ในช่วงที่ว่าเราเฮ็ด
อืม
สำเร็จแล้วคนอื่นเขาจะเบิ่งเราเอ้ยเก่งเว้ยเอ้ยเก่งว่ะเอ้ยเก่าเว้ยเอ้ยมันคักเออเออเออประมาณนั้นอ่าแม่นแม่นประมาณนั้น
เออ เก่งเนาะ คิดว่าประมาณจักปีตัวเองสิเฮ็ดได้คิดว่ามั่นใจเลย
อาจจะ อาจอาจอาจ
ฮอดอยู่ห้าปีมั่นใจบ่
อืมอาจเอออาจจะส่ำห้าปีแม่นแม่นเออให้ให้ความหวังตัวเองส่ำห้าปีนะส่ำส่ำห้าปี
เนาะจบเนาะตอน ห้าปีซ้ำๆแบบเป็นของขวัญให้เราเรียนจบเนาะ
เออ เออแม่นแม่น
อืมตอนนี้เราก็มาเรียนปีหนึ่งสาขาสื่อสารพอดีมันก็ตอบโจทย์เราเนาะสไตล์แบบคล้ายๆกันเลยแหละเออก็มัก
อืม แม่น อันนี้จะเฮ็ดอาจจะมักคอนเทนต์บ้านๆมาไปเที่ยวแม่นบ่เออแม่น
อืมอืมเฮ็ดคลิป
อันนี้จะเป็น
ลิ้นนี่แหละเออ
อันนี้จะเป็นสายดนตรีที่เฮ็ดดนตรีเออสาย
สายดนตรีกับสายเพลง ฝากช่องเนาะชื่อหยังเกาะ
อ่าทิน
ทินเนาะ
ที่ตัว T ก่อนแล้วก็ทิน
เออ เออ
อ่าแล้วก็ฝากช่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นให้เออช่องอันนี้เลย
อ่าแล้ว
<laughs> นี่เลยโปรโมทเพลงเอาเพลงในช่องที่ว่ามัก
ที่ปล่อยแรกๆเป็นเพลงแรกที่ปล่อยเพราะว่าเพลงก่อนแบบว่ามันมันผิดอะนะ
เออเออ เออ
มันฮ้องก็บ่ถูกนะฮ้องบ่ถูกคีย์
อืม มักเพลงแรกเนาะเพลงแรกอีทเลยที่ปล่อย
อ่า บ่บ่บ่ว่ามักเพลงตัวปล่อยหลังๆนี่
เออชื่อเพลงอย่างชื่อเพลง
ก็คิดฮอดนี่
คิดฮอดอ๋อเพลงคิดฮอดเดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวทีมใหม่ไปติดตามได้อยู่ช่องเดี๋ยวจะขึ้นให้โอเคจ้ะเท่านี้เนาะเจอกันคลิปหน้า
อ่าเพลงที่ปล่อยอ่าปล่อยปล่อยใหม่ๆนี่
thank you.